يا قصيد مجلجلا زآرا، أرهب عداك وحطم الأسوارا، انشر عقيدتك التي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามวิดีโอชิ้นนี้ของเรา เพราะมีเป้าประสงค์ที่จะตอบโต้คำอ้างของ บุคคลกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะยืนยันถึงสิทธิในการที่จะกีดกันฮิญาบของสตรีมุสลิมในโรงเรียนวัดหนองจอก เพราะว่าเราถือว่าเราในฐานะบุคคลที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงที่จะช่วยเหลือแก่พี่น้องมุสลิมที่กำลังดำเนินการในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติ หรือกลุ่มอื่นๆก็ตามเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ณตอนนี้คือการตอบโต้ข้อกล่าวอ้างที่พยายามจะกีดกัน ข้อเรียกร้องของชาวมุสลิมในฐานะที่เขามองว่าเป็นชนส่วนน้อยของเราพี่น้องคิดดูแล้วกันว่าคำอ้างของเขาคำกีดกันของเขาส่วนนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของศาสนานิยม ศาสนาแห่งชาตินิยม ที่เขาอ้างว่าเป็นศาสนาแห่งชาติ คลั่งไคล้ในลัทธิชาตินิยมเขาพูดว่าตรงนี้เป็นเรื่องของความเป็นพุทธความเป็นไทยแสดงว่าเขาบอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศของศาสนาพุทธอย่างเดียวกันนั่นหรือ ตรงนี้เป็นคำอ้างที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะพี่น้องแต่เขาอ้างมาแล้วว่าเป็นเรื่องของความเป็นพุทธความเป็นไทยแสดงว่าความเป็นอิสลามไม่ใช่ความเป็นไทยกันนั่นหรือผมไม่นึกว่าในยุคศตวรรษนี้ยังมีคำอ้างอิงเช่นนี้ซึ่งเป็นคำอ้างที่คล้ายคลึงกับของจอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อหลายสิบปีมาก่อนและเป็นคำอ้างของลัทธิชาตินิยมซึ่งไม่น่าจะอ้างกันสำหรับคนที่มีปัญญาของยุคสมัยนี้ ประการที่สองก็คือว่าคุณไปทำวิจัยตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมของความเป็นพุทธ เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมของความเป็นพุทธ เป็นส่วนสำคัญคุณไปทำวิจัยตั้งแต่เมื่อไหร่คุณไปถามคนไทยตั้งหกสิบล้านคนเลยหรือ ว่าความเป็นไทยคือความเป็นพุทธ ทั้งทั้งที่คนในชาติเนี่ยพี่น้องก็ดูเอาเลยกันนะครับว่าที่เขาบอกว่าความเป็นไทยคือความเป็นพุทธเนี่ยกี่คนในประเทศไทยก็เล่าที่ปฏิบัติตามศีลห้าได้เสร็จ ตกลงชาวมุสลิมเป็นแขกหรือเปล่าครับพี่น้อง ชาวมุสลิมเป็นแขกหรือไงท่านถึงไม่ ยอมรับในสิทธิของพวกเขาดังนั้นคำอ้างของท่านที่พูดมาตลอดว่าเราไม่ได้ห้ามชาวมุสลิมใส่ฮิญาบเนี่ยเป็นคำอ้างที่มุนาฟิกนะพี่น้อง เป็นคำอ้างที่เราก็รู้ว่าเป็นคำอ้างที่กลับกลอกมหาวิทยาลัยดังแห่งหนึ่งแถวแถวท่าพระจันทร์ถ้าวันดีคืนดีนะพี่น้องเขาจะบอกว่าเราไม่ให้สตรีมุสลิมที่เรียนในมหาลัยนี้สวมใส่ฮิญาบเพราะนี่เป็นกฎของเราอะพี่น้องเขาก็ทำได้ มหาลัยแถวสยามที่ดังที่สุดนะถ้าเขาจะออกเช่นเดียวกันกับวัดหนองจอกเลยนะครับพี่น้อง บอกว่าเนี่ยมันเป็นมหาลัยของเรามันเป็นกฎของเราที่จะออกอย่างนี้ ที่จะไม่ให้สตรีมุสลิมสวมใส่ฮิญาบก็ตกลงว่าสตรีมุสลิมก็จะใส่ฮิญาบกันไม่ได้ทั้งชาตินี่เลยนะครับพี่น้องแล้วตกลงกฎหมายธรรมนูญมีไว้ทำออตะโกอะไรเหรอพี่น้อง พิจารณานะครับพี่น้องว่ามันจะปั่นป่วนขนาดไหนถ้าอ้างวัดหนองจอกก็อ้างสิทธิมหาลัยนู่นเดี๋ยวก็อ้างสิทธิต่อบริษัทนู่นเดี๋ยวก็อ้างสิทธิต่อแม้กระทั่งมุสลิมจะเข้าห้องส้วมสาธารณะเดี๋ยวคนทำห้องส้วมก็อ้างสิทธิไม่ให้สวมฮิญาบเข้าห้องส้วมอีกพี่น้อง แล้วกฎหมายอยู่ไหนอ่ะพี่น้อง พี่น้องครับ ผมมองว่ากรณีของการกีดกันในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่แห่งชาติในการที่จะทำลายพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ ถ้าผมจะอ้างอย่างนั้นนะท่าน ท่านก็รู้ข่าวนะครับว่าพระทุศีลเนี่ยมันเยอะในสังคมไทยตอนนี้ บางคนก็ไปเที่ยวโสเภณีแต่เนี่ยนะผมเพิ่งไปปริ้นมาจากเน็ตนะผมไม่อยากจะอ่านนะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อ่าสปภ วังทองได้รับการแจ้งจากพื้นที่ว่ามีพระเนี่ยสมสู่กับสุนัขพี่น้อง พระเนี่ยสมสู่กับสุนัขดังนั้นเนี่ยมหาเถรสมาคมหรืออะไรก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วต่อไปถ้ามีพระไปสมสู่กับสุนัขเหมือนกับที่ท่านจะบอกกับชาวมุสลิมว่าไม่ต้องซีเรียสแล้วนะเรื่องฮิญาบเพราะคนบาเรนก็ไม่ใส่ฮิญาบเอาไหมนะครับพี่น้องแบบนี้มั่วกันไปหมดครับพี่น้อง อ่าประเด็นต่อมาที่เขาอ้างก็คือว่าการที่วัดออกกฎเกณฑ์ ไม่ให้มุสลิมเนี่ยนะใส่ฮิญาบเนี่ย เพราะว่าวัดเนี่ยนะต้องการที่จะมีนโยบายในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี แก่โรงเรียน ซึ่งไม่รู้อะไรภาพลักษณ์ที่ดีของคุณคุณอะไรคุณยังนิยามไม่ชัดเลย ภาพลักษณ์ที่ดีของคุณคืออะไรและประการที่สองสมมุติว่าคุณนิยามว่าภาพลักษณ์ที่ดีของคุณคือภาพลักษณ์แบบพุทธศาสนาคุณไปทำวิจัยสอบถามคนไทยทั้งชาติเลยเหรอว่าเราจะเอาพุทธศาสนาเป็นภาพลักษณ์แห่งชาติในเมื่อศาสนาประจำชาติเขายังไม่เอาเลยที่จะให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติพี่น้องจำได้ไหมเมื่อหลายปีมาก่อนนักวิชาการในประเทศไทยด้วยซ้ำที่ออกมาปฏิเสธที่จะให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วท่านไปทำวิจัยไปถามกันหน่อยนะว่าภาพลักษณ์ที่ดีของเขา คือภาพลักษณ์แบบพุทธศาสนา และต่อให้ต่อให้คนทั้งชาติเนี่ยเห็นพ้องกันว่าภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยคือภาพลักษณ์แบบพุทธศาสนาแล้วท่านจะบอกว่าภาพลักษณ์ของศาสนาอื่นเป็นภาพลักษณ์ที่เลวใช่ไหมท่านจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม เราจะว่าอย่างนี้ก็ว่ากันมาตรงๆศาสนาพุทธนะผมท้านะ มหาเถรสมาคมไปเอาหลักฐานจากพระไตรปิฎกมาจากตัฟซีรของท่านก็ได้ ตัฟซีรไตรปิฎกท่านไปเอาหลักฐานจากหนังสืออธิบายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นคัมภีร์ของท่านที่ระบุว่าศาสนาพุทธเนี่ยต้องแต่งกายแบบนี้แบบนี้แบบนี้จึงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดี ศาสนาพุทธไม่ได้ระบุการแต่งกายชัดเจนแต่ชาวมุสลิมเขาระบุเขาสามารถรู้ได้ว่าภาพลักษณ์ที่ดีในทัศนะของศาสนาเขาคืออะไรถามหน่อยสิว่าการที่สวมใส่ฮิญาบเนี่ยและเดินเข้าไปในวัดเนี่ยนะ มันท่องพระไตรปิฎกไม่ได้ตรงไหนอะพี่น้องมันไปทำลายศาสนาพุทธตรงไหนอะพี่น้อง พระจะสวมจีวรไม่ได้เลยไงถ้าสตรีมุสลิมใส่ฮิญาบเข้าโรงเรียน ท่านต้องบอกมาสิว่าสวมใส่ฮิญาบเนี่ย มันไปทำลายศาสนาท่านตรงไหนไม่ใช่ว่าท่านบอกคือเอาเข้าจริงก็คือที่ไม่อยากให้ใส่ฮิญาบไม่ชอบเกลียดแขกคือปัญหาเดิมๆแล้วเราหวังว่าสักวันหนึ่งสัจธรรมจะปรากฏเหนือความเท็จที่กำลังกดขี่สัจธรรมอยู่ณภาวะนี้นะครับวะกุลยาอัลฮักวะซะฮะกัลบาติลอินนัลบาติละกานะซะฮูกอเมื่อสัจธรรมมาความเท็จมันย่อมมลายเมื่ออิสลามมาอินชาอัลลอฮ์ ชัยชนะจะเป็นของ ผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับพี่น้องก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์